ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในการใจอาสาทางช่อง ใจอาสาและร้อยแปดแชร์นะครับคลิปนี้เราจะพามาชมบรรยากาศความ ประทับใจนะเกี่ยวกับการออกหน่วยไป บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับทางด้านจิตใจนะให้กับประชาชนชาวไทยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงความปลอดภัยอะไรเงี้ยนะซึ่งเราอยู่ อยู่อำเภอน้ำยืนนะครับ มันเป็นที่ตั้งของเอ่อช่องบกนะซึ่งเป็น พื้นที่ที่แบบว่ามีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยน่ารักอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับอ่ะหน่วยงานนั้นมีชื่อว่า Smile Army นะครับ ชื่อภาษาไทยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ยิ้มกว้าง แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นชื่ออย่างเป็นทางการนะซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่เขามาอำเภอเรานะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าคำนวณดูเนี่ยก็จะพบว่า สถานการณ์นี้มันมันมันกินเวลายาวนานน่ารำคาญมากๆแต่แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นก็คือเราจะพามาดูอีกหนึ่งภารกิจนะครับของทหารของไทยนะซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ เอ่อเราเองพอจะทราบมาบ้าง แต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสกับตัวเองในวันนี้นะโอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ก็ครั้งแรกที่เขาจัดเนี่ยเขาจัด เขามาสมทบกับเราตอนเราจัดงานผลไม้นะครับ ซึ่งตอนจัดงานผลไม้เนี่ย บรรยากาศก็กำลังคุกรุ่นเลยนะหมายถึงว่าบริเวณชายแดนนะครับ แต่ว่าเราก็ยังยืนยันที่จะจัดนะ แล้วก็ทีม Smile Army เขาก็มา มาสมทบกับเรานะครับเอ่อมันเป็นเทศกาลนะคำว่าเทศกาลคือแบบจัดหลายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อแล้วหนึ่งในหลาย ๆ วันนั้นมหรสพก็คือ ได้รับอภินันทนาการจากทีม Smile Army นะครับ แล้วทีนี้ รอบนี้นะรอบนี้เขามาจัดเนี่ยแบบสองวันเลยติดติดกันนะครับ วันแรกก็คือ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด อีกหนึ่งวันคือวันที่ สิบหก ก็คือวันนี้แหละนะครับ กรกฎาคม ปีพศเดียวกัน ซึ่ง วันนี้เป็นวันที่แบบวันใหญ่ วันนี้เป็นวันที่วันใหญ่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะก็มาให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก็คงไม่ถึงกับ ถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบนะถ้าถ้าอยากจะดูตั้งแต่ต้นจนจบนี้ไปดูได้ที่ Fanpage สไมล์อาร์มี่นะครับ Facebook Fanpage Smile Army นะ เอาไลฟ์สดเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลบไลฟ์นะสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะแล้วก็อันนี้คือ คนที่มาดูทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ ครับผมมีประหลัดมาดูด้วย วันแรกเนี่ยจะมีสสนะครับแล้วก็มีนายอำเภอมาเปิดงานด้วยแต่วันนี้อาจจะไม่มี ไม่แน่ใจแต่ว่าประชาชนมาเยอะเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนเอ่อสามวันที่แล้วเขามาจัดกันแล้วนะแล้วเขาก็ประชาสัมพันธ์กันแบบหนักหน่วงมากนะดังนั้นเนี่ยวันนี้คนเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะเขาก็เริ่มการแสดงตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะเขานัดเรามา สิบแปดนาฬิกาแต่เขาเริ่มจริงก็ สิบเก้าแหละแล้วก็เลิกสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะก็สัญจรไป น่าจะทั่วประเทศแหละในบริเวณที่มีความตึงเครียดต่างๆที่บอกนะครับเอ่อชายแดนภาคใต้ก็อาจจะมีไหม ชายแดนภาคใต้อาจจะเครียดเกินกว่าที่จะจัดแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้อาจจะมีของแถมเล็กๆน้อยๆตอนท้ายคลิปนะครับ เพิ่มเติมเพราะว่าเราก็ต้องอยู่กันอีก สองถึงสามชั่วโมงโดยประมาณอย่างว่าโอเคแต่ว่าช็อตนี้ช็อตนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะลากันไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเหมือนเดิมชอบไหมนะใช่แชร์กันครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ
เพราะทหารลูกหลานคนจนก็ไม่กระเสือกกระสนก็ไม่แค่พลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการพอได้แล้วขาดให้ลูกหลานอดทนอับจนแต่ก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวไม่กลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชนจะจับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนมันคงจะเข้าใจ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาตีฟ้าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิ่งให้ตกลงมาตีฟ้าก็มากมายอีกแล้วไม่มีอะไร
ไม่มีคำว่าเหนื่อยกับการเดินทาง ได้มาเจอรอยยิ้มได้มาเจอ เอฟ ซี ได้มาเจอกำลังใจ ของพี่ๆน้องๆทุกๆคน แต่วันนี้เดี๋ยวพูดตามผมดังๆนะ ประเทศไทยจ๋า
ประเทศไทยจ๋า
ไม่ต้องห่วงพวกเรานะ
ไม่ต้องห่วง
ข้างหลังด้วยนะข้างหลังด้วย
ไม่กลัว สู้ครับสู้ สู้ครับสู้ไปด้วยกัน
โอเคพร้อมนะ น้ำยืนพร้อมไหม สวยงาม โอเคทางซ้ายทางขวาตรงกลางผู้บ้าน one two three
ล้านดวง ต้องสละชีพเพื่อชาติ เลือดทุกหยาดหยดไหลอาบชโลมผืนแผ่นดินไทย เพื่อรักษา ว่าความเป็นมาเป็นไปของวงสมายอาร์มี่นั้นเป็นมาอย่างไร
เอาละครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยครับวงดนตรีของเราครับ
ได้สร้างไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงตราบถึงทุกวันนี้ เราคนไทยภาคภูมิใจเหลือเกินค่ะที่เราเกิดอยู่ในสถาบันที่มีพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับคนไทยมามากกว่าเจ็ดร้อยปี
วิดีโอเหรอ
ปรีชาชาญทุกรัชกาล
เห็นว่ามีความแปลกตานิดหน่อยว่าในอำเภอเอาใครมาเนี่ย สวมเครื่องแบบไม่คุ้นเลย ส่วนใหญ่พี่น้องก็อาจจะคุ้นในชุดทหารชุดตำรวจนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ เป็นวันคล้ายวันสถาปนาจัดตั้ง ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือเรียกสั้นๆว่าชลบ นะครับ ก็เป็นประชาเรียบร้อย ในพื้นที่ ตำบลหมู่บ้าน พิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง นะครับ ในกรณีที่มีการมีการเกิด ภัยสู้รบ
ผายไหลพึง นี่อกผายไหลพึงพึงมึงพึงหน่อยเฮ้ยมึงพึงหน่อย ดู อกผายไหลพึงไอตัวนี้ใส่เสื้อข้างในเบอร์สามสี่ นี่ดูดูดูอกผายไหลพึง
ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
โอ้โหโอ้โหยูทูบครับ โอ้
สวัสดีครับพี่น้องชาวน้ำยืนครับ แอวเมืองเมืองเหนือ ภาคเหนือเมื่อคราได้ไป ลำปางลำ
เอาอีกไหมขอบคุณอีก เจ๊หง เจ๊หงบอกเจ๊หง เจ๊หงสาขาน้ำยืนบอก เจ้า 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 เจ้า
ไปค่ะ ขอพรให้เต็มตาหน่อยเด้อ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  อยากขอเด้อ
เดาเดาเดา อย่าว่าประจานกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นวันที่สองแล้วที่จัดงานที่นี่ ซึ่ง รอบที่แล้วจัดวันที่สิบสามบอกไปแล้วใช่ไหม อันนี้จัดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับ วันแรกแย่กว่านี้คือมีห้องน้ำใกล้ๆหลังโดม โดมอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย วันแรกไม่เปิดแม้กระทั่งไฟ วันที่สองเปิดไฟแต่ไม่เปิดน้ำนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ ยังไง คือเดิมมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็แก้ไขไหมครับ ราชการ <laughs> อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีที่ไม่ได้อยู่ในระบบนี้ ระบอบนี้ เพราะว่า ถ้าอยู่ในระบอบนี้เราต้องมารับผิดชอบแบบนี้ เพราะว่าถ้าถ้าสมมติคุณครู เป็นเป็นครูที่ ทั้งทั้งครูราชการประจำที่นี่ และครู ลูกจ้างชั่วคราวอัตราจ้างอะไรก็แล้วแต่แล้ว เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ก็คงไม่โอเค อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เหน็บแนมใครเลยนะครับ แต่คือนี่มันเป็นวันที่สองของการจัดงานที่นี่ ซึ่งห่างจากวันแรกไม่กี่วันนะ ก็ฝาก ฝากแก้ไขหน่อยนะ <laughs> นะ เออโซเชียลมันมีนะครับ สมัยนี้นะ เออ อันนี้คือเป็น YouTube คนอาจจะเห็นน้อยกว่าการโพสต์ Facebook ด้วยซ้ำนะ ที่สำคัญคือแขกที่มานะครับ นะ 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 นะครับ นะ นะ เออ เดี๋ยวจะหาว่าใส่ความ เดี๋ยวจะหาว่าใส่ความ อันนี้คือเปิดน้ำนะฮะ น้ำไม่ไหลนะ เปิดน้ำอยู่นะ แต่น้ำไม่ไหลนะ เดี๋ยวจะว่าใส่ความนะ มันไม่ไหลจริง มันแย่จริง <laughs> หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย เราถ่ายแต่ในโถส้วมไม่ได้เข้ามาถ่าย ไม่ใช่โถฉี่ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้เข้ามาถ่าย ในห้องส้วม นะ เราเข้ามาแล้วนะครับ ห้องส้วมตอนนี้สภาพก็คือน้ำค่อนถัง แล้วตกตะกอน น้ำหมด น้ำที่เหลืออยู่ก็คือตกตะกอน ตะกอนยังไง ตะกอนแบบนี้ นะฮะ แขกบ้านแขกเมืองฮัลโหล โอเคนะ การอาจจะเหนื่อยหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ <sighs> ต้อง จัดการนะ ต้องบริหารจัดการนะฮะ ผอ. <laughs> ท่านผอ.ครับ ยังไง ยังไงครับ ท่านผอ.เนาะ เอ่อสารภาพเลยนะว่านี่คือน้ำหยดสุดท้าย หลังจากที่เราทำธุระหนักเสร็จนะครับ และนี่คือตะกอนฟองน้ำ มีตะกอนไม่ว่า เพราะว่าน้ำสูบมาจากบาดาลมีตะกอนอะไรยังไงไม่ว่า นะฮะแล้ว เอ่อนักการอาจจะเหนื่อยจากโน่นนี่นั่น หรือว่ามีข้อจำกัดด้านงบประมาณก่อนหน้านี้ก็เลยไม่สามารถที่จะผันน้ำมาที่ห้องน้ำหลังโดมได้ ซึ่ง จริงๆแล้วงบประมาณมันน่าจะเพียงพอที่จะ แก้ปัญหา พื้นฐานนี้ ถ้าไม่มีปัญญาผันน้ำมาที่ โดมนี้ ที่ห้องน้ำหลังโดม ก็ไม่ต้องสารแหนสร้าง เว้นแต่ จุดจุดจุดทุกคนคิดต่อเอาเองนะฮะ รู้สึกค่อนข้างรู้สึกแย่ โอเค ผอ.คนเดิมอาจจะไม่รู้ หีแตดอะไรนะฮะ แต่ว่า ผอ.คนที่แล้วก็คือแสบอยู่เนาะ เออ ได้ข่าวอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ได้โง่เนาะ สมัยนี้มันมีโซเชียลนะฮะ ทำอะไรระวังเนาะ ระวังด้วย เออ จากที่เราจะมารีวิวความสนุกสนานประทับใจ ที่แบบว่าวงยิ้มกว้าง ทหารพบประชาชนมาสร้างความ สนุกสนานนั่นนู่นนี่ แต่ว่า มาเจอกับสภาพแบบนี้ก็ <sighs> ให้พูดได้ไหม พูดได้ไหม <laughs> ไม่พูดแล้วกันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดน <laughs> ศิษย์เก่านะครับ ขออนุญาตพูดในฐานะศิษย์เก่านะ ห่วยแตก